อ้าวนะครับ โอ้มาอยู่โรงพยาบาลนี่ กินเป็นเวลาเลยนะครับสามเวลาเป๊ะเลยตรงเวลานะครับเช้านี่ก็เป็นข้าวกล่องนะฮะเย็น เย็นเอ่อบ่ายก็เป๊ะตอนเที่ยงนี่อะไรวะ เอ่อผัดผัด ผัดเอ่อผัดไทยกุ้งเนาะ เย็นนี้ก็เป็นข้าวนะครับเป็นข้าวกล่องแบบนี้ฮะ นะครับ ไม่เคยกินตรงเวลาเลยนะครับ <laughs> ครับก็วันนี้ก็ พอมาโรงพยาบาลแล้วก็มาตรวจนะครับตรวจ ตรวจขั้นพื้นฐานก่อนเช่น ตรวจไข้ ตรวจ ออกซิเจนใช่ไหมออกซิเจนในตัวเรานะครับแล้วตรวจความดัน ของผมเนี่ยไข้ไม่มีครับสามสิบหก สามสิบหก จุด จุดเจ็ดนะครับสามสิบหกจุดห้าวันตรวจมาสองครั้งแล้วครับ แล้วก็ออกซิเจนในในร่างกายนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยเต็มเลยนะครับ แล้วก็ความดันก็ปกตินะครับปกติมากไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ่อไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับก็ไข้ก็ไม่มี ปวดท้องท้องเสียท้องร่วงก็มี ลิ้นลิ้นชาไว้ก็ไม่มีนะครับทดสอบแล้วกินน้ำปลาไปก็เค็มปี๊ดเลยนะครับ ก็ก็เลยคุยกับหมอว่า ให้ตรวจ เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับการตรวจเต็มรูปแบบคราวก่อนที่โดนนี่คือปั่นจมูกอย่างเดียวนะครับคราวนี้คือให้ตรวจแบบเต็มรูปแบบอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับก็ เนี่ยฮะเจาะแขนเจาะเลือด เจาะเลือดไป เยอะนะครับแล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดนะครับแล้วก็ปั่นจมูกนะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ สามทุ่ม ผลจะออกบวกหรือลบ <laughs> สามทุ่ม ครับไม่ได้โม้สามทุ่มนะครับ